ประตูน้ำซอยเพชรบุรี ยี่สิบเอ็ด เออตรงข้ามกับนี่ platinum แฟชั่นมอลล์นะ ซอยยี่สิบเอ็ด วันนี้เรามาอัปเดตแฟชั่นล่าสุดกันที่ประตูน้ำอีกแล้วทุกคน ไปเลยเนาะไม่ต้องพูดเยอะไปค่ะ อืมเสื้อยืด ไอ้ร้านห้าตัวร้อย แต่ตอนออกค่อยพามาดูว่ามีอะไรบ้างห้าตัวร้อย สามตัวสองร้อย อันนี้ทางเข้ากรุงทองพลาซ่า ล่าสุดโอ้ยกางเกงเด็กน่ารักมากตัวนิดเดียวเองเนี่ยร้อยแปดสิบทุกคน เออเลิศนะ เก๋ๆ เดินไปดูก่อนร้านเนี่ยน่าสนใจก็จะหยุดดูนะ เดินไปเรื่อยๆ แถวนี้เขามีหลายโซนนะตั้งแต่ตีห้ามาเดินกันได้เลยนะ โอ้สอง เอ็กซ์ แอล ถ้าตรงนี้มุมแดงพลาซ่า
ร้านโมตันห้องสองศูนย์ห้าสอง
วิวดี เฮ้ยไข่หมึก น้ำมะพร้าวก็มี เหมือนเดิมนะจ๊ะไปทีละฝั่ง ร้อยเดียว คนเยอะ แต่ปกติก็เยอะตลอดอยู่แล้วเนาะประตูน้ำ อ่ะเข้าไปดูข้างในนิดนึงเหมือนเดิม เฮ้ยร้อยยี่สิบจะยืด
เนี่ย
ข้างในคนเยอะ
ประมาณ
อืม
Order muna tayo doon sa Bose.
Bibili muna ako muna. Yuk, dua orang lagi yang beli.
กางเกง เออ best seller เฮ้ย อุ้ยน่ารัก
Sorry, B W.
โอ้แสดงว่าทำงานทุกวันบ่มีวันหยุด
เซ็ต ชุดเซ็ตร้อยสามสิบ คือเขามาไลฟ์สดกันเยอะมากเลยอะแล้วก็เป็นไม่ใช่ภาษาไทยด้วยนะ
เพื่อป้องกันไม่ให้บุคคลไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่ชั้นในคอนโดนะครับ ไม่ควรในการบุกเข้าไปในคอนโด นี่คนรวมตัวกันขนาดนี้
ออกไปข้างนอกต่อ อืม ฝั่งนู้นซิตี้คอมเพล็กซ์ อืม น่ารัก ใช่ไหม เขาไม่ได้พูดไทยกันนะ <laughs> แขนยาวมีแจ็คเก็ตด้วย สวยอยู่นะ น้ำตาล
เออ อันนี้ตัวบักใหญ่ เออนั่นล่ะเขาเอิ้นใหญ่ตัวหันจักความก่อนผู้บ่จักความกับไปห้อง ใครนักเลงวะคุณหนูนักเลงเหรอลูกอย่านะใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะเหมือนลำลวกไก่เลย
รถติด
เฮ้ยหลบคนดิ
รองเท้า ร้อยเดียว อืม
ดูก่อนได้ค่ะ
โอ้ย <laughs> ค่อยๆไปเนอะ คนแน่น สามตัวสามร้อยถ้าตัวเดียวร้อยห้าสิบ โอ้เสื้อยืดสวยๆทั้งนั้นเลย เกงผู้ชาย ประตูน้ำล่าสุด สองพันยี่สิบห้า อ้าว หยุดไม่ค่อยได้นะทุกคน คนเดินดันตามข้างหลังมา ไอ้นี้เห็นนานแล้วเนี่ย ถุงเท้านะจ๊ะ ยี่สิบบาท อืม มวยไทย เออเป่าน่ารักมีเชอร์รี่ด้วย
โอ้แม่หนูไม่เคยได้อะไรเลยนะแม่
ได้ทุกแบบมันก็ไม่ได้
เชิ้ต
เริ่มต้นงานเดือน
แวะดูก่อนเลยนะคะตัวละร้อยห้าสิบบาทค่ะ เซลร้อยห้าสิบค่ะร้อยห้าสิบ
สาธุสาธุสาธุ หนึ่งร้อยบาท ชุลมุนมาก เลี้ยวขวานี่เข้าใบหยกแกลเลอรี่ได้ เดี๋ยวเดินออกทางเดิมฝั่งฝั่งนู้นเนาะ ว่า เดินออกกันเนาะ คนเข้ามาเรื่อยๆ เอาจริงๆมาประตูน้ำเหมือนไปต่างประเทศเนาะ <laughs> คนต่างชาติเยอะมากทุกคน อืมกางเกงสวย ร้อยยี่สิบร้อยหนึ่ง เฮ้ย น่ารัก หืม
จ้าชิคเก้นห้านี่หกอะไรคะพี่
มาเท่าไหร่คะ
สิบบาทจ้า สิบไม้แถมไม้หนึ่งได้ค่ะ
เอา อ่า
โอเคโอเค ข้าวเหนียวไม่เอาเหรอคะคุณพี่
ห้าสิบไม้ค่ะ
จ้าพี่ ได้
เอาข้าวเหนียวหนึ่ง
这还有这后尾冰箱的。
คนเพียบเลย
ร้อยสิบบาท เออจุ ขอยกำลังเล็กเนาะตอนนี้เนาะร้อยสิบบาทก็พอแห้ง ขอยเห็นแต่ได้ยินแต่เอ๊เว้าอยู่หรอกบ่ได้ขยันปานนั้นครับพี่ ร้อยสี่สิบขอบคุณนะคะ
คุณค่ะ อ่ะซื้อหมูไปกิน มาประตูน้ำไม่ได้ซื้อเสื้อผ้านะจ๊ะซื้อหมูจ้ะ รถติด ไอ้หมูทอด หมูลม หนึ่งร้อย กิฟต์ช็อป
ธีมวาเลนไทน์เหรอ
เออเขาให้ใส่เสื้อดำกับ
อืม แตงโม เยอะแยะมากมาย อืม แอนช็อป อืม ดูไปเรื่อยๆนะ ชุดเซ็ต เสื้อยืด อ้าวน่ารัก ห้าสิบบาท หลังสต็อก โอ้ยนี่เจ็ดสิบ ราคาถูกๆงั้นเลยเนาะ อืม pratunam เฮ้ย ร้านวีนา โอ้ยขนมจีนขายดีจัง
แต่ว่ามันเอาหางไปตัวอีนี่เด้
เออ มันไอ้นี่มันแค่ว่าความสูงแต่หน้าตาตัวนี้บ่ได้
อืม
แต่หน้าตาตัวนี้บ่ได้ไอ้นี่มันแค่ความสูงเขา
ไอ้นี่สู่เขาก็ได้
บ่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 
ฮะ
หนูสวย
ก็ความจริงแน่เนี่ยไอ้นี่
<laughs> สนุกสนานกันมากเลยทุกคน อืม เดี๋ยวเอาไปดูร้านอ่าห้าตัวร้อยตรงนู้นเนาะ ปกติพาคนลุมมาก วันนี้รู้สึกจะโล่งๆ เดี๋ยวพาไปดูว่าเขาขายอะไรห้าตัวร้อยเพราะคราวที่แล้วเราไม่ได้ดูเราผ่านเฉยๆ
ผ้าลายไทยๆผ้าแฟชั่นแบบใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อคลุมไหมพรมเสื้อกันหนาวโครเชต์ใส่เที่ยวทะเลถ่ายรูปชิคๆน่ารักสุดค่ะ
อืม อืม
มีพับในฟองน้ำ แมทกับกางเกงขาสั้นขายาวสนใจตามมาช็อปกันที่หน้าร้านเลยค่ะ มาต่อกันที่ร้านเลซี่ห้าสิบ
นี่ชุดเซ็ต แปดสิบก็มีเสื้อยืด นี่ตัวละสองร้อย อ่ะเริ่มลุมกันละห้าตัวร้อย นี่ ทุกคน ก็เสื้อยืดตัวเล็กๆนี่เนาะ ห้าตัวร้อยแล้วตอนนี้ก็เป็นสองตัวร้อยแล้ว โอ้คราวที่แล้วห้าตัวร้อยก็เลยคนมุงเนาะตอนนี้เหลือสองตัวร้อยนะจ๊ะทุกคน ประมาณนี้ตลาดประตูน้ำล่าสุด ก็ มาอัปเดตกันอยู่บ่อยๆนะ อันนี้เป็นคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ถ้าชอบก็กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วย มีอะไรคอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลย เจอกันคลิปต่อไป วันนี้ขอบคุณทุกคนสวัสดี ลากันแถวนี้ บ๊ายบายค่ะ อืม อืม